ฮัลโหลสวัสดีพี่แกน
สวัสดีครับ
อยากไปวิ่งเทรลอ่ะพี่มีที่ไหนแนะนำบ้างไหม
บ้านพี่เลย
ที่ไหนอะพี่
เขาฉลากไงมามามา
โหพี่ฝนตกด้วยอ่ะไม่รู้ทางจะเป็นยังไงบ้างเนอะ
เออไม่รู้ว่าใกล้ถึงเปล่าพี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ยพี่ไม่ได้เจอพี่แก่นมาตั้งนานตั้งแต่โควิดอะนะพอโควิดเปิดเนี่ยก็เลยต้องแบบนัดแกเนี่ยเพื่อที่อยากจะมาลองสนามเทรลนี่ซึ่งเป็นสนามเทรลครั้งแรกของพี่เลยนะปกติวิ่งแต่ถนน
หนูไม่ห่วงพวกพี่หนูห่วงตัวเองมากกว่า
อันนี้แค่บอกว่าเกณฑ์บอกว่าความชันจิ๊บจิ๊บเนี่ยโหตูนสบาย
ถึงแล้วโหย
โอ้
ตื่นเต้นเลยอ่ะพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลดีไหม
พี่แกนอยู่ไหนแล้วเนี่ยพอดีเนี่ยผมลืมของน้องตูนเขาลืมกระติกน้ำแล้วผมเนี่ยไม่รู้ว่ารองเท้าที่เอามาเนี่ยมันจะใส่ขึ้นเขาได้หรือเปล่าพี่พอจะมีรองเท้าให้ยืมไหม
เออเอางี้ไปซื้อของที่ Supersports ดีกว่าเซ็นทรัลศรีราชา
ศรีราชามี Supersports แล้วเหรอพี่
อุ้ยมีร้านใหญ่เบ้อเริ่มเลย
โอเคเจอกันหน้า Supersports นะพี่นะ เฮ้ยพี่แกนสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ พอดีวันนี้น้องเขาลืมของไว้
หนูลืมกระติกน้ำอะค่ะ
อ่าฮะ กระติกน้ำเหรอ
ผมลืมรองเท้าพี่อยากได้รองเท้าที่มัน support หน่อยสำหรับการวิ่งเทรลครั้งแรกของผมอะพี่พาไปดูหน่อยได้ไหม
โอ้ ได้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 ไปเข้าไปดูข้างในกัน
ชวนหน่อยพี่ โอ้โหพี่ใหญ่โตมโหฬารเลยเนี่ย
Supersports สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ลูกค้าต้องการสินค้าประเภทไหนคะ
ผมอยากได้รองเท้าเทรลครับที่มันเท่ๆครับผม
อีกด้านนี้เลยค่ะ มีของ New Balance ค่ะ เป็นพื้น
อืม
Face Foam X ค่ะ ใส่สบาย นุ่ม มีแรงส่งดี เหมาะสำหรับวิ่งเทรลเลย
ลอง โอ้นี่พื้น Vibram ด้วยนะเนี่ยเหมาะสำหรับเกาะถนนมากจัดคู่นี้ผมเลย
โอ้สีใช่เลยอ่ะพี่
โอเคงั้นผมเอาคู่นี้แหละครับ
ได้ค่ะ
พาน้องเขาไปดูกระติกน้ำหน่อยได้ไหมพอดีบอกว่าขึ้นเขาเนี่ยมันอาจจะต้องแบบต้องมีน้ำนะพี่นะ
อ่ะได้
โอเค อันนี้ก็ดีเลยค่ะ อันนี้จะเหมาะสำหรับวิ่งเทรลโดยเฉพาะเลยค่ะ
อันนี้กันความร้อนได้ไหมครับ
กันได้ค่ะ
แล้วโอ้โหอย่างนี้ใส่แบบตัวร่มตัวแรกก็ได้นี่เนาะ
ใช่ ได้จ้า
ได้ของครบกันยัง
ได้แล้วค่ะ นี่
ของผมอยู่ด้วยรอเตรียมจ่ายตังค์แล้วเรียบร้อย
โอ้โห ไปเดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันดีกว่า
เชิญแคชเชียร์เลยค่ะ อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ สินค้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะซุปเปอร์สปอร์ตขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไปเดี๋ยวผมถือให้ไป
พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้ว
ลุย
พร้อมแล้วพี่
อ่ะไปพร้อมไหมยัง
ของเราครบยังอะพี่
อ่ะเช็คของก่อน
รองเท้าหล่อๆสำหรับการวิ่งเทรลครั้งแรกของผม
อ่าส่วนหนูก็ติกน้ำ
พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่า เข้าของจริงดีกว่า
เมื่อกี้ยังแค่รับน้องเหรอคะ
รับน้องเดินนิดๆ
โหตื่นเต้นพี่ trail แรก trail แรก
โอ้โห คุณพี่เขาเร็วไปปะคะ
อันนี้เขาเรียกว่าหินลอยหินลอย หินลอยก็คือว่าเหยียบข้างบนแล้วมันก็จะลอยลงข้างล่างไงพี่
ไหวเปล่า มาตามมา
โห
มาเร็ว
โหโหโหเห็นไหมครับ
เมื่อกี้เราหลุดจากชายป่ามาแล้ว เป็นจุดที่ต้องมาของเมืองศรีราชา เขาฉลาก
สวยเนอะ
โอ้สวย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  หายเหนื่อยเลยพี่นี่เดินขึ้นมานี่ประมาณกี่โลนะพี่
ตอนนี้รวมระยะทางประมาณสามโลอะ
โหความเหนื่อยที่เดินมาเนี่ยหายเพราะจุดจุดนี้แหละเออ
เรามามาถึงตรงนี้ปุ๊บเราขึ้นเนินมานิดเดียว
อ่าฮะ
เราก็จะเจอ วิวหน้าผาสวยๆที่นี่หายเหนื่อยครับทุกครั้งที่มา
อืม
เป็นไงไหวกันอยู่ไหม
พี่ช้าหน่อยก็ได้
ถ้าเราเอาปลายเท้าตรงอ่ะมันจะหัวทิ่มไง มาระมัดระวังหรือว่าชะลอหรืออะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
ใช่จักรยานก็ควรลงด้วยความระมัดระวังแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนวิ่งก็ต้องรู้ว่าสัญลักษณ์เนี้ย
อ่าครับครับ ครับ
จักรยานเขาลงมาด้วยความเร็วแล้วก็จะเบรกลำบากมาก
อ่า ครับ
ฮึบระวังนะ จับเชือกไว้ ฮะ เป็นไงบ้าง
โอ้โคตรเหนื่อยเลยพี่
แต่สนุกอะค่ะ อากาศดีมากเลย
อ่ะ อุ้ยวันนี้โชคดีไม่มีแดดเลย
ปกติร้อนกว่านี้นะ
ปกติมีแดดอุ้ยแต่แต่แดดอะสวยกว่านี้นะ
น่าจะหนักกว่านี้ อ๋อฮะ
วิวจะดีแล้วตูนอะชอบตรงไหน
ก็จริงๆทุกจุดเลยค่ะ มันทำให้เราแบบเหนื่อยมากๆ แล้วก็มาเห็นอะไรสวยๆอย่างเงี้ย
ชมวิวเนาะวิวศรีราชา
เนี่ยว่างๆก็แวะมาหาบ่อยๆเดี๋ยวจะพามาเดินเล่น
เจ้าถิ่นแกล้งเราอีกแล้วอะ
รอบหน้าเอาให้ครบเลยนะให้ครบรูทเลยนะ
ครบรุดแน่นอน
ทริปหน้าไปไหน
ฮะ